你好，สวัสดีค่ะเด็กๆ你们好吗？我是欣欣老师。今天我们要一起去学习中文。วันนี้เรามาเรียนภาษาจีนพร้อมๆกันนะคะเด็กๆ วันนี้เรียนบทที่เจ็ดนะคะ第七课韵母เสียงสระเรียน韵母นะคะ跟老师读พูดเสียงดังๆตาม老师นะเด็กๆอา อา อา อา真棒อ่านตาม老师นะเด็กๆ โอ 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 โอ真棒อ่านตาม老师ค่ะ เออ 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 เออ真棒一一一一真棒อ่านตาม老师ค่ะ อู อู อู真棒อ่านตาม老师ค่ะ ยู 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 เก่งมากเลยโหต้องเรามาเล่นกิจกรรมพร้อมๆกันนะคะเด็กๆ เด็กๆจำได้รูปนี้ไหมคะ รูปนี้คือสระโอ หรือสระอา สระอันไหนคะเด็กๆ ตอนนี้เด็กๆเอามือออกมานะคะ เด็กๆดูว่าชี้อันไหนจะเป็นรูปภาพนะคะ อืม หนึ่ง สอง สาม ชี้ยัง ชี้แน่นๆเลยนะ เดี๋ยวเราจะเฉลยเฉลยเลยว่า รูปภาพนี้เป็นสระอันไหนนะคะ อา เก่งมาก เด็กๆเลือกถูกต้องแล้วใช่ไหม อันนี้เป็น อา ส่วนนี้คือ โอ เจินปัง เด็กๆ รูปภาพนี้คือสระตัวไหนคะ สระตัวไหน สระตัวนี้คือ โอ สระตัวนี้คือ อา ตอนนี้เด็กๆเอามือออกมา ชี้สระที่ตามรูปภาพให้เหล่าชื่อเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม ชี้ยัง โอเค เราชื่อเฉลยกันเลยนะคะ นี่รูปภาพนี้คือ โอ รูปภาพนี้เหมาะกับสระ โอ โอ ตัวนี้คือสระอา ปากกว้างๆอา เจินปัง โอเค เด็กๆมาดูรูปภาพนี้เหมาะกับสระไหนคะ สระนี้เป็นสระเออ แล้วนี้คือสระยี ตอนนี้เหมือนเดิม เด็กๆเอามือออกมาชี้สระคำที่ถูกต้องเหมาะกับรูปภาพนะคะ 一二三ชี้เลย โอเค ชี้เลยนะคะ อืม นี่ค่ะ โอเค อ่านตามเราชื่อค่ะ เออ เออ อันนี้เหมาะกับสระเออ นี้เป็นสระยี ยี เจินปัง โอเค เด็กๆมาดูอันนี้ รูปภาพนี้เหมาะกับสระไหนคะ สระเออ หรือสระอี เด็กๆ เอามือออกมาชี้คำที่ถูกต้องค่ะ หนึ่ง สอง สาม ชี้แล้วนะคะ โอเค เฉลย เย่ตัวนี้ ยี สระยี สระยี เจินปัง โอเค เด็กๆมาดูรูปภาพนี้ สระยีหรือสระอูนะคะเด็กๆ อันนี้สระยีหรือสระอู เด็กๆตัวนี้เอามือออกมาชี้คำที่ถูกต้องเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม ชี้เลยนะ เราจะชี้เลยนะคะเด็กๆ โอเค เด็กๆมาดูพร้อมๆกัน อืม อันนี้รูปภาพนี้เหมาะกับสระอู อู เจินปัง โอเค รูปภาพนี้เหมาะกับสระไหนคะ สระยูหรือสระอูคะเด็กๆ ยู อู โอเค เด็กๆมาดู สระยู เก่งมาก เด็กๆเลือกถูกแล้วใช่ไหมคะ เก่งมากเลย โอเค อันนี้คือยู ยู เจินปัง โอเค ต่อมาเราจะสอนคำศัพท์แล้วนะคะ เด็กๆ 生词โอเค เด็กๆ มาอ่านตามเราชื่อค่ะ มา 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 มาแปลว่าคำลงท้ายคำถาม โอเค อ่านตามเราชื่ออีกรอบนึงนะ มา มา เจินปัง เด็กๆอ่านตามเราชื่อค่ะ 我วอ วอ วอ วอแปลว่าฉัน อืม ฉัน อ่านตามเราชื่อรอบนึงนะ วอ วอ เก่งมาก เด็กๆอ่านตามเราชื่อนะ เหิน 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 เหินแปลว่ามาก มาก มาก อืม อ่านตามเราชื่อรอบนึงนะ เหิน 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 เก่งมาก เด็กๆอ่านตามเราชื่อนะ หาว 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 หาวแปลว่าดี หาวแปลว่าดี เอองั้นถ้าบอกว่าฉันดีมาก我很好我很好เก่งมาก โอเค งั้นเรามาดูคำนี้นะคะ อ่านตามเราชื่อ很好很好很好แปลว่าดีมาก อ่านตามเราชื่อรอบนึงนะ很好很好真棒很好ดีมาก很好โอเคเด็กๆอ่านตามเราชื่อนะ谢谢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 แปลว่าขอบคุณ อ่านตามเราชื่อนะ谢谢谢谢真棒อ่านตามเราชื่อนะเด็กๆ也也也也แปลว่าก็เหมือนกัน อย่างเช่น ดีมากเหมือนกัน也很好也很好เข้าใจนะคะเด็กๆ โอเค เด็กๆ学笔画ตัวนี้เปิดหนังสือหน้าที่ สี่สิบสี่ นะ เด็กๆเปิดหนังสือหน้าที่ สี่สิบสี่老师จะสอนฝึกเขียนลำดับขีดนะคะ หน้าที่หน้าที่ สี่สิบสี่老师สอนเขียนคำที่หนึ่งนะ แถวที่หนึ่งนะ เด็กๆมองไปแถวที่หนึ่งนะ แถวที่หนึ่งแถวนี้ แถวนี้อ่านคำนี้อ่านว่าหวอ วอ เด็กๆมาเราจะสอนเขียนนะคะ เด็กๆเขียนพร้อมๆกันนะคะวอ 我แปลว่าฉัน เด็กๆจำได้ไหม我แปลว่าฉัน โอเค ขีดที่หนึ่งชื่อว่าเพีย เพีย ขีดที่สองชื่อว่าหอง หอง ขีดที่สามชื่อว่าชูโก ชูโก ขีดที่สี่ชื่อว่าถี ถี ขีดที่ห้าชื่อว่าเฉโก เฉโก ขีดที่หกชื่อว่าเพีย เพีย ขีดที่เจ็ดชื่อว่าเตียน เตียน คำว่า我เขียนเสร็จแล้วนะคะเด็กๆมาเขียนอีกรอบหนึ่งตามเหล่าชนะเพียหงชูโกถี เฉโก เพียเตียน真棒โอเค下课เด็กๆเลิกเรียนแล้วนะคะ เด็กๆวันนี้เรียนถึงนี้นะคะเจอกันครั้งหน้าค่ะ再见。